ครั้งแรกหลังจากที่ตรัสรู้แล้วก็คือ
ครับ
ให้ทำดีละเว้นความชั่วทำจิตใจให้บริสุทธิ์
โอ้ โอ้สาธุ
นี่
อืม
นะครับ นี่แหละฮะผู้ที่ผ่านการ
เขาผ่านการ
ศึกษามาอย่างดี
อุปสมบทมาแล้วด้วยถูกจริงๆ
จริงเหรอฮะ
แต่ทำไม่ได้สักอย่างนะ
โอ้
บวชแล้วใช่ไหมพี่
ครับ
เบียดหรือยังครับ
ยังยัง
ว้าย
นะฮะก็พระพุทธเจ้าท่าน
ครับ
ตรัสรู้แล้วเก้าเดือนวันนี้ท่านมาแสดงธรรม
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเก้านำมาแล้วพระพุทธเจ้าท่านเป็นอันดับหนึ่งขององค์ศาสดานะฮะเก้าแล้วก็หนึ่ง
ถูกต้อง โอ้
ครับผม
ครับ
สิ้นเดือนนี้เก้าหนึ่งเดี๋ยวลองไปกลับด้วยนะหนึ่งเก้าเก้า
เก้าหนึ่ง หนึ่งเก้า
ไม่ใช่
หนึ่ง
วัน
ผมว่ามีลุ้นเลย
โอเคครับ
วันของหวยออกพี่
พระอาจารย์โต้บอกแล้วนะฮะ
เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับวันนี้
<laughs> มันโยนให้ผมทำไมไม่เอา
วันนี้เรามี
วันนี้ ครับมีอะไรครับ
นะ topic นะครับให้ทุกคนได้ร่วมสนุกกัน
อืม
นะครับเราจะมาคือเราอยากรู้นะครับเพราะว่านี่มันวันหยุดอยากจะรู้ว่าในวันหยุดแบบนี้นะฮะคุณอยากจะฟังเพลงอะไรครับ
อืม ครับ ฮะ
นี่ในวันหยุดสบายๆแบบนี้
อืม
อ่ะส่งเข้ามาเลยนะครับ
เนาะก่อน ก่อนพรุ่งนี้ไปเรียนไปทำงานนะครับแล้วก็ใครที่ต่อมาโดนใจนะฮะให้ผลมาด้วยนี่ซีดี
ต้อง ครับ
ครับ
Cover Night Plus ครับ
โอ้โห
นี่ The Romance The Romance Story ที่คุณรุจก็ไปร้องอยู่ในนี้ด้วย
อัลบั้มนี้มีเพลงของหน้าศิลปินหน้าตาดีมาก
อ๋อจริงเหรอเนี่ย
ครับ
ครับ
ถูกต้องร้องอยู่ในอัลบั้มนี้ครับเพราะฉะนั้นเนี่
โหเพียบเลย
คนไหนบ้างครับ
ยพลาดไม่ได้
มีใครบ้างครับ
อืม
มีบี้สุกฤษฎิ์นะครับนี่หล่อมากนะฮะ
ครับผม
ครับ
มี
พี่ลุลา
หล่อไหมไม่หล่อเลยครับพี่
สเวนอ๋อหล่อหล่ออ๋อหล่อหล่อ หล่อมีพี่ป๊อปปองกูล
ครับ โอ้โหหล่อมาก
เออ
มี
มีใครมามีขลุ่ยไหมมีขลุ่ยไหม
พี่ครับทำไมพี่ มันหาดูยากนะ
ไม่มี
เอางี้ดีกว่าครับสรุปว่าเราแจกนะฮะอัลบั้มนี้นะครับแล้วก็
ไม่มีใครสนใจด้วย
ครับ
อย่าลืมนะครับส่งเข้ามาร่วมสนุกกันได้นะครับถ้าแจกแล้วนะครับก็ถ้าใครอยากจะซื้อนะครับก็อย่าลืมไปซื้อนะครับอุดหนุนเขาหน่อยนะนะครับ
ยังไงขอบคุณแกรมมี่บิ๊กด้วยนะครับสำหรับของรางวัลดีๆแบบนี้นะครับ
ถูกต้องครับ
นี่มีมีทั้งหมดสามแผ่นในนี้นะแผ่นละประมาณสิบสอง
ส่งกันมาแล้วกันนะ อืม
ใช่
เพลงอ่ะทั้งหมดสิบ
สามสิบหก
สิบสอง สาม
สามสิบหก
ถูก
ถูกต้องครับ
อืม
สิบสอง สี่
สี่สิบแปด
สี่สิบแปด
เก่งมาก
แต่ว่ามีสองแผ่นแต่เราแจกแค่แผ่นเดียว
แน่นอน
สาม สาม สาม
ไม่ครับหมายถึงว่าสอง
มีสามสามอ๋อ
สองชุด
เราแจกสอง
สองชุด
สองชุด
เซต
ใช่เราแจกอัลบั้มเดียว
เราแจกเซตเดียวครับเพราะว่าอีกเซตหนึ่งผมขอ
เอ้ยจะคุยกันรู้เรื่องไหมนะ
ถูกต้อง
ถูกต้องครับ
เพราะถ้าแจกแจกสองชุดเนี่ยก็จะมีหกแผ่น
<laughs> ครับ ครับ
ก็ทั้งหมดสิบสองห้า
เป็นเท่าไหร่ เจ็ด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 สิบสอง
ใช่
พอพอพอย้ำอีกครั้งหนึ่งเอส
โอเคโอเค
เอ็ม เอสครับ สี่หกสี่สองแปดแปดแปด นะครับ
ครับ
ครับ
หรือโทรมา ศูนย์ สอง หก หก ห้า แปด สอง แปด แปด ถึง เก้า นะครับวันหยุดสบายๆแบบนี้คุณอยากฟังเพลงอะไรนะครับพร้อมด้วยเหตุผลที่ดีที่สุดรับไปเลยสองรางวัลเมื่อเมื่อครู่นะฮะขอบคุณ
โอเค ครับครับผมต้อง
ครับผม
แกรมมี่บิ๊กด้วยนะครับ
ส่วนวันนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะมีพรีเมียร์เพลงใหม่ของพี่ป๊อปปองกูล
โอ้
นี่กับเพลงที่มีชื่อว่าตอบยังไงนั่นเองครับ
อืม
ครับ
อ๋อเพลงนี้ที่เขาอะไรนะเขาไปเป็น
ที่มีมวยไต่มวยนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะรู้กันวันนี้ว่ามีเนื้อหาข้างในเป็นยังไงเขาบอกว่ามีกิมมิคเล็กๆด้วยเหมือนกัน
อยู่ในค่ายมวยใช่ปะ ครับ
แต่ว่านะครับวันนี้เรามาเข้าช่วงพิเศษของเราครับที่ต้องบอกว่าไม่ใช่ช่วงพิเศษสิช่วงสามัญปกติของพวกเราเลยนะครับกับเอ็ม
อืม สามัญปกติ
วี Vote ครับผม
เอ็ม วี โหวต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 วันนี้นะครับ เอ็ม วี ไหนเหมาะกับคนที่ลืมรักเก่าไม่ลงครับมีสามเพลงไปดูกันฮะ
ครับ
จากนี้ เธอก็คงไปดีก็ขอให้เธอจงสุขสบาย เธอจงเดินไปตามความฝันของเธอที่เธอตั้งใจ แม้ฉันต้องเสียใจ
หยุดรักครั้งนี้ต้องทำยังไงยิ่งคิดยิ่งเหมือนว่าในหัวใจมีเธอเข้ามาอยู่กลางหัวใจฉัน
อย่าเพิ่งคุยกันเลยตอนนี้ ยังรับความจริงไม่ไหวพยายามแล้วก็ทำไม่ได้สัก
Yeah และนี่คือ เอ็ม วี โหวตของเราในวันนี้ครับสามเพลงให้เลือกกันนะฮะภายใต้หัวข้อ เอ็มวี
ครับ
ไหนเหมาะคนที่ยังไม่ลืมรักเก่า
ต้อง
นั่นเองครับนะฮะ
เอ็มวี หนึ่งนะครับเกิดมาแค่รักกันครับจากน้ำชาชีระนัทอันนี้ก็ cover เพลงของ Big Ass นั่นเองนะฮะ
ถูกต้องนะครับแล้วก็เพลงที่สองนะครับ เอ็ม วี สองนะครับหยุดรักยังไงครับของซิลครับผม
รวมทั้ง เอ็ม วี สาม นะครับอย่าเพิ่งคุยกันตอนนี้นะฮะจากโรสลินทิพย์นั่นเองครับก็สามเพลงวิธีการโหวตกันง่ายมากๆครับพิมพ์เอ็มวี
ครับ
หนึ่ง เอ็ม วี สอง หรือ เอ็ม วี สาม ครับส่งมาที่ สี่หกสี่ สองแปดแปดแปด เอส เอ็ม เอส ของเรานั่นเองนะฮะสรุปผลท้ายชั่วโมงครับ
ครับ
ส่งกันมาเยอะๆนะครับ
ครับผม
เอาล่ะเดี๋ยวช่วงนี้มีหนึ่งเพลงครับมาให้ชมกันเพลงนี้นี่
อันนี้ไม่ลืมรักเก่าแต่ว่าอันนี้ขอให้คนรักเก่ากลับมารักกันใหม่
เอา
อืม
โอ้โห
ถึงกับกราบอ้อนวอนประนมมือขึ้น
แต่บอกว่าเป็นเพลงที่กระแสค่อนข้างแรงมาก
อืม
แรงมาก
นะถูกต้องนะครับ
ไปกลางคืนเนี่ยทุกร้านเล่นหมดจริงๆกลางวันก็เล่น
กลางวันก็เล่นนะพี่แต่ว่ากลางคืนเนี่ยเล่นเป็นพิเศษนะเพราะว่าคนจะชอบคุกเข่าตอนกลางคืน
อืม
ไม่รู้ทำไมครับ
จริงเหรอ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
ทำไมอ่ะ
มา
มันเมื่อยใช่ไหมตอนคืนเนี่ยแบบยืนไม่ได้ต้องคุกเข่า
เอ้ย
ทรงตัว
อย่างนี้ใช่ป่ะ
ใช่ใช่มัน
ไม่ได้แล้วเหรอ โอ้โหนั้นหนักนะต้องพยุงแล้วล่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าถามพี่โต้ดีกว่าในฐานะที่พี่โต้เป็นดีเจด้วยนะครับกระแสเพลงนี้เป็นไงบ้างครับพี่
ครับ ครับ
โอ้แรงมากจริงๆครับคนนี่ยิ่งเวลาดึกๆนะคนยิ่งชอบอะเพราะว่า
ครับ นั่นไงเขาคุกเข่าอยู่
อืม
ใช่ไม่รู้ทำอะไรกันนะ ยืนบ้างก็ได้นะเปลี่ยน feel
เอ อ
คอเคอร์พังหมดนะฮะก็ไม่เวลาเอาเพลงนี้เหมาะกับตอนกลางคืนเพราะว่าตอนคืนคนที่จะอยู่ดึกมากๆเนี่ยถ้า
ครับ
อืม
ไม่เหงาก็จะอยู่ใน feel อกหักเนี่ยจะอยู่กันได้เยอะอยู่กันได้นานอะไรเงี้ย
เออ อันนี้มีเหตุผล ใช่ใช่
เออแล้วฟังเพลงนี้แล้วเราจะแบบไม่ไม่ง่วงนอนด้วยนะแบบ
ใช่แล้วก็จะ
ครับ
ถูก
ว่าอยากฮึกเหิมอยากตื่นต่อไป
ครับ โอเคนะครับถ้างั้นเดี๋ยวเราไปชมเพลงนี้กันครับกับเพลงที่ชื่อว่าคุกเข่าของค็อกเทลครับ
ค็อกเทลครับ